สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ค่ะเด็กจิ๋วจะมารีวิวองุ่นค่ะ ซึ่งองุ่นนี้ค่ะเด็กจิ๋วไปชิมมาแล้วค่ะจากท็อปค่ะ มันอร่อยมากเลย
องุ่นพันธุ์อะไรคะเด็กจิ๋วฮะ
สายพันธุ์เอค่ะ
ออกกำลังฮิตเลยเหรอฮะ
กำลังฮิตเลยค่ะแย่เล่นค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวมาม่าเอ้ยมีมี่ค่ะ
มีมี่เหรอคะ นี่ค่ะ
มาม่า มันคือมาม่าเก๊เด็กจิ๋วก็เลยเรียกว่ามีมี่ค่ะ กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2 บาท5 2 บาท50 52 บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรเย้
ระวังนิ้วระวังนิ้ว โอ้ยโอ้ย ที่เหลือฉีกดีกว่าค่ะ ออกมาแล้ว
เฮ้ยแต่คู่มือมันขาด
ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่า
คู่มือมันอยู่ด้านนี้ค่ะ
เฮ้ยรอดไป ข้างในก็จะมี <laughs> ซ่อมให้ค่ะ ก็จะมีซ่อมให้ แล้วก็มีเหมือนหมักฝรั่งมั้งคะ
ขนมค่ะคล้ายๆซูคล้ายๆซูกัสเหลืองๆ
ค่ะขนมของที่ทำแป้ง แล้วนี่เขาก็มีซองสีส้ม แล้วก็ซองสีแดงแล้วก็ที่ใส่ถุง แล้วก็มีไม้จิ้มฟันให้ แล้วก็มีเหมือนผงสีน้ำตาลค่ะ สงสัยกินแล้วมันควรจะฟันนะคะ แล้วก็เลยต้องใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มจิ้มแคะออก
ไม่ใช่ค่ะ เขาให้ไม้จิ้มฟันเพราะว่าเอาไว้เจาะถุงอันนี้ค่ะ
ฮะ อ๋อ
แต่อย่าเพิ่งเจาะนะคะ เดี๋ยวค่อยเจาะค่ะ
โอ้โอมันหลุดออกมาแล้วอะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่น้องพิมพ์ทำอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
เอาไว้ก่อนแล้วกัน
เจาะถุง เจาะรูอย่างเงี้ยที่ถุงอะ แทงทะลุออกมาชึบ แค่นี้แหละ
ต่อไปแกะสุกัสค่ะ
ค่ะ
เอ้ยขนมมันเหนียวเหนียวต้องรีบเพิ่ม
น้องพิมพ์คะ น้องพิมพ์แบ่งอย่างนี้นะคะ
แบ่งชูกัส
น้องพิมพ์แบ่งให้มันได้เต็มวงกลมอันนี้ แล้วก็แบบกลมเล็ก2อันนี้นะคะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเด็กจิ๋วล้างมือยังคะ
นอกจากกินองุ่นยังไม่ได้ล้างมือค่ะ
สองอันเลยเหรอ
ไม่แล้วก็อันเล็กด้วยค่ะ มันไม่เท่ากันนะคะ อึ๊บ โอเคได้แหละ
ลองกินได้เฮ้ยกินนะ
อย่าเพิ่งกิน
ฮะ กินแล้วนะ
กินได้ค่ะ กิน เป็นไง แต่เดี๋ยวค่อยกินตอนเป็นเกี๊ยวดีกว่า
อร่อยมาก
ทีนี้พิมทำเป็นก้อนกลมๆแล้วก็แบบ บีบให้มันเต็มเนี่ย แบบ น้องพิมพ์คะ เดี๋ยวเจน่าทำให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ เราทำเป็นก้อนกลมๆก่อนนี่ แล้วเราก็ค่อยๆกดนี่
มันกลมไหม
อย่างนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวเจน่าทำให้ดูก่อนนะนี่ แล้วก็ค่อยๆใช้ดันอย่างนี้ให้มันเป็นกลมๆ อุ๊ยชุบ
กด
หาที่พักก่อน
ได้แล้วค่ะเจน่า
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
โอเค
ค่อยๆเทนะคะนิดนึงเทอีกนิดนึงค่ะ
อ้าวเคมุนได้แล้วเหรอคะมาช่วยหน่อยค่ะ
ทำอะไรกันนะคะลูก
ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
หนูทำอะไรกันนะคะลูกเจน่า
แล้วก็ประกบ
ใช่มันเหมือน
เกี๊ยวซ่าเหรอลูกหน้าตาเหมือนเกี๊ยวซ่า
ใช่ค่ะทำเกี๊ยวซ่าแต่มันออกมาก็ไม่
หรอแล้วทำไมของน้องพิมพ์มันเป็นมีรูอย่างนี้
มันไอ้นี่เจน่าทำได้แล้วค่ะเกี๊ยวนี่
โอ้ เหมือน dumpling
ได้แล้ว
บะหมี่แล้วบะหมี่ทำไปยังคะ
ยังค่ะยัง
อ๋อเพิ่งเริ่มใช่ไหม
ใช่
เจน่าทำเกี๊ยวไปนะคะประดิษฐ์ประดอยไปเดี๋ยวเรามาทำบะหมี่กันดีกว่าค่ะนี่ราเม
บะหมี่ราเมงราเมง
งค่ะใช่เอาใส่ในนี้นะคะก็คือว่าเราจะต้องใส่
หมวก
เป็น ซองสีน้ำตาลค่ะลูกรูปตัวโน้ตนี่ใช่ค่ะนี่เดี๋ยวหนูเอาผงนี้ใส่นะคะ
เข้าขีดหน้าเหรอคะ
ใช่เอาน้ำใส่เท่าขีดค่ะเทเสร็จแล้วก็คนคนคน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำพวกขนมญี่ปุ่นเหมือนมานานแล้ว
ไม่ได้ทำบ่อยใช่ไหม
ไม่ทำ
อุ้ยน้ำเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ
ไม่
เท่านั้นแหละค่ะเขาบอกมาว่าให้อันที่ถาดที่มันเป็นรูปดาวลูกที่รูปดาวที่ก้น แล้วก็ใส่ผงสี ส้มแล้วก็เทน้ำไปให้เท่าขีดนะคะนี่เท่าขีดมันจะมีขีดของมันอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็เอาซองส้มเนี่ยใส่
ไม่
อันนี้เป็นน้ำซุปน้ำซุปเสร็จแล้วน้ำซุปเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อน
ลูกชิ้น
คนเลยค่ะคนได้ไหมเพราะอันนั้นอาจจะเหนียวนิดนึงนะอย่าให้หกนะลูกเพราะว่าอันนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเส้น
ค่ะระหว่างนี้เจน่าทำลูกชิ้นนะคะ
ได้ลูก
น้องพิมพ์คะเดี๋ยวตรงไส้ไข่กับอันนี้เนี่ยเจน่าต้องพึ่งสีเหลืองของน้องพิมพ์นะคะ
ยังไงคะ
มันต้องใช้ร่วมกันค่ะ
แล้ว
นี่ค่ะเดี๋ยวนะทำลูกชิ้นออกมาแล้วค่ะ
อันนี้ลูกชิ้นอันนี้ไข่ต้มเดี๋ยวเราต้องเอาเหลืองๆใส่ตรงกลางจะได้เหมือน ช่วย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไหนรูหนูอยู่ตรงไหนอะรูอยู่นี่ฮะ
จะตรงกลางเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่บีบให้เดี๋ยวแม่เป็นคนบีบไหม เดี๋ยวน้องพิมจะบีบให้มันอยู่เป็นไข่แดงกับบีบวนๆอย่างนี้นะคะ
เป็นคนบีบค่ะ บีบวนๆด้วยเหรอคะ
นิดนึงอีกนิดนึง โอเคอ่ะแล้วทำเส้นวงๆทำได้ไหมเนี่ย
เครื่องวงที่ไหนคะ
แบบนี้ค่ะ ลูกชิ้นน่ะมันจะออกมาเป็นแบบนี้
โอ้ยากมากค่ะยากมาก
ยากมากมันเล็ก <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแม่ซ่อมมาพอแล้วค่ะ ราเมงเหรอลูก
ราเมงค่ะ อุ้ยต้องเป็นสีขาว
อ๋อราเมง
มันออกอย่างเงี้ย
ขอโทษ อ๋อ เป็นเลยเป็นเหมือนแล้วค่ะลูก
จะได้เป็นเส้นหยักๆไง
ได้ เฮ้ยนี่ต้องบีบช้าๆลูกพอหนูบีบแรงปุ๊บเนี่ย
ว้าย เป็นก้อนเลย
เส้นกลายเป็นก้อนบีบช้าๆบีบช้าๆเพราะว่าถ้าบีบเนี่ยเขาบีบปื๊ดแรงมันจะกลายเป็นเส้นใหญ่แบบนี้ไม่ได้เราเป็นเส้นละ นั่นแหละโอเคโอเคได้ลูกไม่เป็นไร
อันนี้ว่าเขาว่าเขาสนุกสนุก
นี่
อุ้ยเหมือนกันเด็กจิ๋วเหมือนค่ะ
เสร็จแล้วเราต้องใส่
เฮ้ยไม่ต้องค่ะ
ไข่ใส่ไข่ค่ะใส่ไข่
เกี๊ยวไม่ต้องใส่ค่ะ
ป๊าป๊าบอกใส่เกี๊ยวเขาไม่ใส่เกี๊ยวค่ะเขาใส่ไข่ค่ะ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ
ว้าย
อุ้ยไก่ไข่ตกค่ะไข่ตกอย่าตกสิคะ วางบนลูกชิ้นแล้วก็เอ้ยวางบนเส้นแล้วก็ลูกชิ้น วางข้างๆโอเค
กินเลย
แล้วก็ เกี๊ยวนี่ก็อยู่ข้างๆแบบนี้ค่ะกินด้วยกันเป็นเซตราเมงเกี๊ยวซ่า
เหมือนมากเลยนะคะของโปรดิกอยู่เลยค่ะราเมง
น้ำพิมชอบกินเมนูเส้นค่ะ
เดี๋ยว กิ นอันนี้ก่อนเลยนะคะ
จีน่าขอกินอันนึงนะคะนี่ของจี
ได้
ค่ะ
น่า
แบ่งกันคนละอันลูกเป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
เหมือนซูกัสใช่ไหม
อร่อยค่ะ
ซูกัสไส้หวานหวาน
เย็นค่ะ
ฮะผงสีแดงๆข้างในอะค่ะมันเป็นเหมือนโคลาแล้วกินแล้วมันจะเย็นๆซ่า
อ๋อ
ไม่ชอบค่ะจีน่าเคยกิน
ๆเส้นน่ะรสชาติเป็นยังไงเส้นชิมไหมยังอ๋อกินอันนี้ก่อน
เส้นสำหรับจีน่าไม่ชอบอ่ะ
อ๋อหนูเคยชิมแล้วเหรอคะ
เคยทำแล้วค่ะ
อืม
อ่ะให้เจนน่ากินไข่เลยค่ะเดี๋ยวกินไข่
อ่ะ
นี่มันทำมาสำหรับมดกินหรือเปล่าคะเนี่ย
เล็กมาก พิมลองชิมเส้นสิแม่อยากรู้ว่าเส้นเป็นยังไง
ไข่อร่อย
เป็นยังไงคะเหมือนวุ้นไหมหรืออะไร
เป็นยังไง
เหมือนยังไงเป็นยังไงคะ
มันจืดๆอ่ะ
แล้วน้ำล่ะ
จีน่าว่าหวานไม่อร่อย
แล้วตัวน้ำมันนะลูกเดี๋ยวลองดื่มน้ำมันดูสิน้ำมันเป็นยังไง
เดี๋ยว กินไข่
ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นนารูโตะ
ซุดแรงมาก <laughs> น้ำ
คือน้ำมันก็อร่อยแต่ตัวเส้นมันดูเหมือนจืดอ่ะ
ก็หวานหวานมันเจลลี่แล้วน้ำก็เป็นน้ำเหมือนน้ำโค้กอะเนาะ
น้ำพี่บอกว่าจืด
น้ำหวานโค้กโค้ก เส้นมันอาจจะหวานเพราะมันอยู่ในน้ำแต่จริงๆเป็นแป้งสุจินั่นแหละ
โหหมดแล้วค่ะ
นี่ขนาดว่ามันจืดๆนี่เนี่ยหมดเรียบแล้วนะคะเนี่ย
หมดเลยค่ะ และเกี๊ยว
โอเคลาไปกันนะคะกับขนมมาม่าราเมงญี่ปุ่นค่ะ
กินเรียบเลย <laughs>